วันนี้วันที่ดีมากเลย ไอ้ปื้มสั่งให้เราไปตลาดแต่เช้าเลย ช่างมันเถอะไปดีกว่า เฮ้ย ใครเนี่ย แกมังอาจมาฆ่าหมาฉัน จะไปฆ่าตอนไหน อุตส่าห์เลี้ยงหมามาตั้งหนึ่งวันโอ้ยไม่ไม่ถึงปีเลยตายแล้วแกแกคนเดียวเลยเฮ้ย ว้าวดีดีกว่า ว้าวว้าว มาดิว้าว เฮ้ย ชิงชิงชิงว้าวว้าวว้าว นี่นี่มังอาจมาฆ่าหมาฉันโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนวดฉันเสียมตาเลยเฮ้ยอุตส่าห์ย้อมหนวดสีดำมาบังอาจมาทำหนวดฉันเป็นสีน้ำตาล เฮ้ย เฮ้ย เราไปฆ่าหมาเขาตอนไหน โอ้ โอ้ยน่ากลัวมากเลยแต่เขาดีแต่โชคดีนะเขาไม่รู้ว่าฉันเกิดใหม่ได้ ทีนี้เราคือรีบหนีดีกว่า เออเออ เท้าเท้าเอามามาว้าวว้าวว้าว แม่นจริงๆเลยเรา นี่นี่ นี่ไงรถเรานี่ไงรถเรานั่งดีกว่า เฮ้ยสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทแล้วแล้วสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท ปู ว้าว ไอ้เปิดไอ้เปิดอร่อยไหม อร่อยมากเลย เฮ้ยใครมันตะโกนฆ่ากูแล้วเนี่ย ไม่คนฆ่าผมไม่คนฆ่าผมจะฆ่าผมเลย ขอร้องขอร้องฆ่าผมเลย มีคนจะฆ่าเขาจริงๆเหรอฉันก็ว่าเขาได้พูดจริงนะ เออเออเออก็ได้ก็ได้ ไหนไหนไหน เออเออโอ้โอ้โอ้ เออ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เมียวปังเออเอออ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวอะไรอ๋อ โอ้ โอ้อะไรอะอะไรเต็มเลยอะไข่มุกเหรอ ลุงลุงใจเย็นก่อนครับเฮ้ยเฮ้ย ผมขอโทษครับลุงผมจะซื้อหมาตัวใหม่ให้ครับผมสัญญาผมจะซื้อหมาตัวใหม่ให้คุณนะ เฮ้ย เฮ้ย ก็ได้ คุณต้องการสายพันธุ์อะไรครับ ฉันต้องการสายพันธุ์บูลด็อก ได้ครับกี่ตัวครับ หนึ่งตัวพอ แล้วสีตัวอะไรครับ สีดำ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมไปซื้อครับ เร็วๆล่ะได้ครับได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับคุณต้องการหมาพันธุ์เลยครับ
เอาหมาเอาหมาบัวสิครับเอาหมาสีดำบัวครับเอาหมาบูลด็อกสีดำเอาหมาสีดำ
เออคุณต้องการอะไรครับ
เอาหมาเอาหมาบัวสีดำเอาหมาบูลด็อกสีดำ
เออเอออะไรครับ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 
กี่บาทกี่บาทครับ
เออหนึ่งแสนหนึ่งแสน
เอาไป
เออเออเออน่ากลัวมากเออเออ
คุณครับคุณครับหมาโบราณที่คุณต้องการได้แล้วครับเอาไปครับ อืมดีมาก ต้องเลี้ยงใหม่แล้ว เฮ้ยเออกลับบ้านแล้วเว้ยไป
ในสุดก็อิสนานแล้ว
อ้าวอ้าวสมชายมานอนตรงนี้นะฮะโอ้โห ร้องนะเนี่ยหิวข้าวตายหมดแล้วเนี่ยฮะแกมานอนตรงนี้นะฮะก็รู้อยู่ฉันหิวข้าวแค่ไหนฮะไอ้สมชาย
ไอ้เปิ้ลมาแล้วกับบ้าน
เฮ้ยเป็นไรฮะสมชาย
มาแล้วกับบ้านมาแล้วกับบ้าน
เออเออเออก็ได้ก็ได้มานี่มานี่ เอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยมากลับบ้านเอ้ย